สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยววันนี้มาผัด ผักกาดขาวใส่เห็ดนะคะ ใส่เนื้อสันคอหมูนะคะพี่น้องนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงผัดสันคอหมูนะคะเสร็จแล้วก็ เอาหอมกระเทียมนะคะ กระเทียมลงผัดเลยนะคะ กระเทียมลงผัดเลยนะคะหอมๆนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ผักใส่เลยนะคะ ใส่ผักเลยนะคะ รอนิดก่อนนะคะ ใส่น้ำนิดนึงนะคะให้เขา ได้มี ให้เขาได้ มีตัว ผัดน้ำนะคะ ผัดผักกาดขาวใส่เห็ดใส่สันคอหมูนะคะผัดผักกาดขาวนะคะ เมนูนี้จะทำบ่อยมากนะคะ กินอยู่ง่ายกินง่ายอยู่ง่ายนะคะง่ายๆสไตล์ป้าแบมนะคะ ผักตามฤดูกาลนะคะตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ไม่แพงนะคะ หัวละ20 บาท ทานได้เป็นหม้อเลยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะพี่น้อง มาทาน ผัดผักกาดขาวใส่เห็ดนะคะ นี่เป็นเห็ดญี่ปุ่นเห็ดญี่ปุ่นดำนะคะ เขาชื่อว่าอะไรนะคะป้าแบมก็ลืมไปแล้ว นูริจินะคะนูริจิญี่ปุ่นสีนูริจิดำนะ เนี่ยเราใส่น้ำไปก็จะทำให้ คือใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะเราใช้น้ำเป็นตัวผัดช่วยนะคะ เพราะว่าจะเป็นคอร์ส ไดเอทของลูกสาวนะคะ จะไม่ทานน้ำมันเยอะนะคะเราก็เลยใช้น้ำนะคะ ใช้น้ำช่วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เห็ดนะคะแล้วก็มีพริกสีนะคะสีส้มนะคะพริกสีส้มนะคะ จะมีพริกสีส้มนะคะ พริกด้วยนะคะใส่พริกให้มันรสชาติ หวานเผ็ดนะคะ กำลังดีนะคะ ใส่เห็ดด้วยนะคะ ใส่พริกสีไปด้วยนะคะสีสันนะคะ ให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ พี่น้องท่านไหนที่ ชอบทานนะคะก็ทำได้ง่ายๆนะคะ ตามรอยป้าแบมมานะคะ ป้าแบมก็ทำแบบง่ายๆนะคะ พี่น้องก็ทำทานได้นะคะชอบอะไรก็ใส่ไปนะคะ ใส่ตามชอบนะคะ เมนูนี้ไม่ถึง100 บาทนะคะ อร่อยอร่อยนะคะง่ายๆสไตล์ป้าแบมอร่อยเหาะนะคะ ให้คุณลูกห่อไปทำงานนะคะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อทานนะคะ เห็นไหมคะเราใช้น้ำผัดแล้วก็ สุกนะคะ น้ำมันก็ไม่เยิ้มนะคะไม่อ้วนนะคะสำหรับสาวๆที่ไดเอทนะคะ ทานเพื่อสุขภาพนะคะ ท่านไหนที่ชอบเห็ดเยอะๆใส่เห็ด3สี5สีก็ได้นะคะ นะคะแค่นี้ก็ ปรุงรสนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยโรซ่านะคะน้ำมันหอยโรซ่านะคะ น้ำมันหอยโรซ่านะคะ ปลานิดนึงนะคะ ปลาเมกะเชฟนะคะ สีขาวนะคะ นิดนึงนะคะคือใส่ให้ครบนะคะ ใส่ให้ครบแต่ไม่ต้องเยอะนะคะ ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยนะคะ น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ โอเคนะคะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะพี่น้องนะคะ พี่น้องท่านไหนชอบแบบไหนก็เปลี่ยนผักก็ได้นะคะ ผัดน้ำมันหอยนะคะ อร่อยนะคะ ใส่พริกนิดนึงนะคะ มีพริกสีส้มสวยนะคะ สีสันนะคะ น้ำเขาก็ออกเองนะคะ ครั้งแรกคือเราก็ใส่ให้มัน ใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้น้ำผักเขาออกเองแล้วนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ 8 นาทีนะคะ 8 นาทีนะคะ เราก็คนคนคนไปนะคะ ให้เข้าเข้ากันนะคะ ให้เข้าเข้ากันนะคะ ตอนนี้เราก็ปรุงรสแล้วนะคะ เราให้ผักก้านผักเขาอ่อนตัวนิดนึงนะคะ จะได้ทานอร่อยอร่อยนะคะ ไม่งั้นถ้ามันแข็งก็ไม่หวานนะคะ ให้ก้านผักเขาอ่อนตัวนิดนึงนะคะ หอมไหมคะ หอมไหมคะ ผัดผักกาดขาวใส่เห็ดนูริจินะคะ นูจิดำนะคะ เห็ดญี่ปุ่นนะคะ หาซื้อตามตลาดทั่วไปหรือว่าบิ๊กซีนะคะ อร่อยนะคะ ให้เขาชุ่ม ก้านผักสุกนิดนึงนะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ ตักเสิร์ฟนะคะ ตักเสิร์ฟนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟปิดไฟตักเสิร์ฟนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ นะคะ นี่ก็ ตักเสิร์ฟนะคะ ตักเสิร์ฟนะคะ อย่าเห็นถ้วยนะคะ เราก็จะได้ จัดจานให้ดูนะคะ จัดเสิร์ฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ผัดเห็ด ผัดผักกาดขาวใส่เห็ดนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะบ๊ายบาย